สวัสดีค่ะ Ap_Shop หน้าไม้ยิงป่านะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวโรลเลอร์ที่อยู่ในปีกโรลเลอร์หรือปีกซูเปอร์โรลเลอร์นะคะ ตัวนี้นะคะชุดโรลเลอร์นะคะของทางค่าย Ap_Shop นะคะ ตัวนี้นะคะช่างเป็นผู้ออกแบบเองนะคะ โดย ในแต่ละชิ้นส่วนนะคะ จะมีหน้าที่ในการทำงานของเขาเองนะคะ เราจะมาพูดถึงชิ้นส่วนในโรลเลอร์นะคะ ชุดนี้นะคะว่ามีข้อดีและแตกต่างจากบุคคลอื่นอย่างไรนะคะ ตัวนี้นะคะ ถอดให้ดูนะคะด้านในนะคะ ตัวนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นซูเปอรีนนะคะ แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นแกนกลางนะคะบูชสแตนเลสนะคะ ที่มีความหนานะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของน็อตสแตนเลสอย่างดีนะคะ แล้วก็ฝานะคะที่เป็นตัวฝาประกับนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ละชิ้นส่วนจะมีหน้าที่ของเขาเองนะคะ โดยตัวบูชที่เป็นแกนกลางนี้นะคะทำหน้าที่ยึดระหว่างน็อตนะคะ เป็นเหมือนเสานะคะ ถ้าดูแล้วนะคะ มันก็เป็นเหมือนตัวหุ้มเสานะคะ ตัวเนี้ยน็อตก็จะเป็นเหมือนเสานะคะ แล้วตัวซูเปอรีนเนี่ยก็จะทำหน้าที่หมุนอยู่ในแกนกลางนะคะ ถ้าหมุนอยู่ในน็อตตัวนี้นะคะ ก็จะเกิดการเสียดสีนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสก็จะไม่มีความเรียบลื่นนะคะ แล้วตัวฝาประกับนะคะ นอกจากจะมีความสวยงามแล้วนะคะ จะช่วยในส่วนของการกันกระแทกนะคะ เวลาที่ตกหล่นนะคะ ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้แน่นอนนะคะสำหรับผู้ใช้งานนะคะ ตัวนี้นอกจากมีความสวยงามแล้วนะคะ ก็ยังช่วยในส่วนของการกันกระแทกนะคะ การทำงานนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ ก็คือตัวซูเปอรีนจะหมุนอยู่ในส่วนของตัวบูทนะคะ ซึ่งอยู่ในน็อตอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาให้มีความสวยงามแล้วก็คล่องตัวนะคะ น้ำหนักซูเปอรีนน้ำหนักตัวโรลเลอร์นะคะ พูดถึงโรลเลอร์คู่หนึ่งจะไม่ถึง 1 กรัมนะคะ จะอยู่ที่ 0.075 กิโลกรัมนะคะ ก็คือไม่ถึงขีดนั่นเองนะคะ คือซูเปอรีน 1 คู่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีรองแหวนนะคะรองแหวนที่รองระหว่างตัวใต้ปีกตัวนี้นะคะ กับตัวซูเปอรีนนะคะ ไม่ให้มีการเสียดสีกันนะคะ แล้วก็จะมีน็อตตัวเมียนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะสำหรับทุกชิ้นงานที่ออกไปจากทางร้าน Ap_Shop นะคะ ของเราเนื่องจากว่าเราออกแบบเองทำเองนะคะ เราก็มีการรับประกันหลังการขายเองเช่นเดียวกันนะคะ ตลอดอายุการใช้งานของตัวนี้เลยทีเดียวนะคะ ข้อดีของตัว ซูเปอรีนเองนะคะ เมื่อหมุนอยู่ในแกนกลางตัวนี้จะเห็นได้ว่าเขาลื่นมากๆเลย ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ตรงนี้การดูแลรักษาก็ง่ายมากๆเลย ก็คือจะวางไว้แขวนไว้ก็ได้นะคะ โดนน้ำก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้นะคะของเขาก็จะแห้งไปเองไม่มีส่วนที่จะต้องดูแลรักษายากเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เนื้อสัมผัสเวลาที่เขาสัมผัสกับยางนะคะ เขาจะอมยางนะคะ ได้สนิทนะคะ เพราะฉะนั้นมีลูกค้าหลายท่านสงสัยว่ายางต้องใช้เป็นเบอร์ไหนนะคะ ตัวนี้ยางนะคะ ยางจะเป็นเบอร์ไหนก็ได้นะคะ รับได้ทั้งหมดนะคะ รับโหลดได้นะคะ ประมาณเกือบ200โลนะคะ นั่นหมายถึงว่า ตัวนี้ คือไม่ต้องกังวลในส่วนของแรงดึงยางนะคะ รับแรงได้นะคะ สบายๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยิงในระยะการยิงปกตินะคะ ที่ช่างยิงก็จะอยู่ที่ประมาณ30 เมตรนะคะ 20 เมตรนี่ก็คือระยะชัวร์ว่าโดนฝาขวดนะคะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยก็คือยิงที่ระยะ 30 เมตรร้อยสายได้นะคะ นั่นหมายถึงว่าการันตีทั้งในเรื่องของการใช้งานความสวยงามและการดูแลรักษาจบในเรื่องเดียวเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับราคานะคะ1คู่นะคะจะอยู่ที่ 450 บาทนะคะ รวมส่งแล้วก็จะเป็น 480 บาทนะคะ เป็นราคารวมส่งนะคะ ตัวนี้นะคะ งานสวยมากๆเลยนะคะ ทุกชิ้นนะคะของที่ออกจากทางร้านเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ 99% เป็นส่วนที่ทำขึ้นมานะคะ ประกอบขึ้นมาแล้วก็ จำหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีประกันหลังการ จำหน่ายนะคะ ทุกชิ้นงานนะคะ ก่อนส่งนะคะ เราจะมีการเทสนะคะ เทสความเรียบลื่นนะคะ ก่อนส่งทุกชิ้นนะคะ การจัดส่งก็จะจัดส่งด้วย EMS นะคะ ใช้เวลาในการจัดส่งประมาณวันถึง2วันก็จะถึงลูกค้าแล้วนะคะ ยังไง Ap_Shop หน้าไม้ยิงปลาฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ